นี่คุณพ่อนี่
นี่เป็นข่าวหนังสือพิมพ์สังคมนะครับ น่าจะเป็นก่อนที่คุณวารัตเกิดผมไปค้นมาที่หอสมุดหนังสือพิมพ์นะครับ เอาอย่างนี้ครับเดี๋ยวช่วงแรกๆเนี่ยเราจะค่อยๆไป จะได้เดินกันไม่ผิดทาง นี่คือรูปคุณแพรวิไล คุณแม่ของคุณ เธอเสียชีวิตจากการตกตึกตอนนั้นคุณวารัตเนี่ยน่าจะยังเด็กอยู่ ยังจำความไม่ได้แน่นอน
ผมไม่เข้าใจ ทำไมต้องปิดบังผมทุกคนเลยเรื่องแม่ของผม ที่บ้านนะไม่มีรูปแม่ผมสักใบ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นรูปแม่ผมน่าสมเพชชะมัด
นั่นเป็นสิ่งที่เราจะต้องค้นหากันต่อครับ
ปิดบังเรื่องแม่ผม แต่ดันเปิดเผยเรื่องที่พ่อผมแต่งงานกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง คุณปริศนาของคุณน่ะ
ของฉันอะไรนะคะคุณก็ฝันเห็นเขาไม่ใช่หรอ
ผมว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนที่คุณวิชาญเนี่ยรักมากแน่ๆถ้าไม่อย่างนั้นลูกก็คงถูกทำลายไปแล้วไม่พ้นมือคุณวานีแน่นอน
ผมเคยบอกคุณแล้วใช่ไหม ที่คุณย่าเขาสั่ง ให้ทิ้งทุกอย่างที่เรือนซุ้มกุหลาบ ผมว่าน่าจะรวมถึง พวกรูปพวกนี้ด้วย
ถ้าเราเนี่ยนะ ยังมีรูปอยู่ เรายังน่าจะหาประโยชน์ได้
กล้วยถ่ายรูปนั้นไว้ค่ะ
อ้าว แล้วทำไมคุณไม่บอกผมอ่ะ
ไม่ถาม
ผู้หญิงคนนั้น เขาแต่งงานกับคุณพ่อ แล้วทำไมเขาถึง มาเข้าฝันผมได้
หรือว่าจริงๆแล้ว เขาคือคุณแม่ของคุณ
กล้วยก็ว่าน่าจะเป็นไปได้นะคะไม่งั้นเขาไม่เข้าฝันคนเป็นสิบสิบปีหรอก
ที่เขาติดตามคุณมาเป็นสิบสิบปีเนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขา อยากที่มาเจอ คุณกล้วย
ไม่ใช่หรอกค่ะกล้วยก็แค่คนไขปริศนาค่ะคุณณนนท์
ก็นั่นแหละครับ ไม่แน่คุณปริศนาเนี่ย อาจจะรอคอยคุณสองคนอยู่ก็ได้
กล้วยขอไม่ดีใจนะคะ
กล้วย คุณรับผิดชอบในสิ่งที่คุณรับปากเขาด้วยนะ2 ครั้งแล้วนะ ครั้งแรก ตอนอยู่ที่เรือนซุ้มกุหลาบ ครั้งที่2คุณหนีไม่ได้แล้วนะ
ฉันก็ไม่ได้คิดจะหนีค่ะ เอาเป็นว่าฉันจะทำให้ดีที่สุดแล้วกัน
คุณย่าไม่เหลือคนเก่าคนแก่ให้เราสืบเลยอะ เราจะทำยังไงต่อดี
ไม่มีสรรพสิ่งใดบนโลกใบนี้ที่เคลื่อนไหวและไม่ทิ้งร่องรอยครับ
ทำไมผมไม่คิดเรื่องนี้ตอนที่อยู่งานศพคุณพ่อมันต้องมีแขกสักคนสิ
เรายังมีงาน100 วันไงล่ะครับ
เออจริงด้วย
ถึงแขกที่มาร่วมงานเนี่ยอาจจะไม่มากเท่ากับแขกที่มาในงานศพแต่ผมเชื่อว่าเราน่าจะหาเบาะแสจากแขกที่มาในงานหรือคุณปริศนาได้นะครับ
ใช่
เมื่อวันที่เราพบกันฉันเข้าใจว่านับจากนี้ไป